จัดวางพระพุทธรูปอย่างไรในบ้านให้ร่ำรวย คลิปนี้มีคำตอบครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องการจัดวางพระพุทธรูปอย่างไรให้ร่ำรวยนะครับ ก็ ทำเท่าที่ทำได้นะครับ ผมบอกเสมอว่าถ้าใครทำได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องฝืนทำได้ทุกข้อเลยนะครับ เพราะว่าการจะทำได้ทุกข้อเนี่ยผมพูดตรงๆนะว่าต้องเป็นบ้านของคนที่พอมีฐานะแล้วนะครับ ถ้าบ้านของคนธรรมดาเนี่ยทำข้อไหนได้ก็เลือกทำตามนั้นก็แล้วกันนะครับสำหรับการเลือกตำแหน่งห้องพระเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการกำหนดตำแหน่งของห้องพระนะครับ ว่าควรจะอยู่ส่วนไหนของบ้านนะครับ ข้อ1เลยครับ ห้องพระเนี่ยควรจะเป็นห้องที่อยู่ชั้นบนสุดของบ้านเลยครับ เพราะว่าพระเนี่ยเป็นของสูงนะครับ การวางต่ำกว่าคนในบ้านเนี่ยหากมีการเดินข้ามนอนค่อม หรือหันปลายเท้าเข้าหาพระเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าไหร่นะครับ ทั้งนี้การเลือกตั้งห้องพระไว้ชั้นล่างเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่จะมีข้อจำกัดก็คือต้องพิจารณาว่าห้องที่อยู่บน เหนือห้องพระเนี่ยอย่าให้เป็นห้องน้ำนะครับ เพราะว่า มันจะไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่นักนะครับ ข้อที่2ก็คือห้องพระควรอยู่ในตำแหน่งที่มีการระบายอากาศได้ดี การบูชาพระเนี่ยจะต้องจุดธูปเทียนหากเป็นตำแหน่งที่อากาศถ่ายเทสะดวกเนี่ยจะทำให้ไม่รบกวนสมาธิของผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะครับ อีกทั้งยังช่วยลดอันตรายจากควันไฟและเปลวเทียนไม่ให้ไหม้ในบ้านได้อีกด้วยนะครับ ข้อที่3เนี่ยก็คือห้องพระควรจะอยู่ในบริเวณที่สงบ เป็นมุมที่ไม่ค่อยมีคนเดินพลุกพล่านนะครับ และตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยตำแหน่งหน้าบ้านเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งโชคลาภนะครับ ส่วนตำแหน่งหลังบ้านเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งบารมี การจัดฮวงจุ้ยห้องพระเนี่ยจึงควรเลือก2ตำแหน่งดังกล่าว จึงจะช่วยเสริมพลัง แล้วก็ดวงชะตาให้กับเรานะครับ ข้อที่4นะครับ ห้องพระเนี่ยควรหันหน้าออกไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ ซึ่งเป็นทิศที่มงคลนะครับ หากไม่สามารถเลือกตำแหน่งห้องพระในทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือได้เนี่ย ก็ให้ตั้งหิ้งพระหรือองค์พระหันหน้าไปทิศนั้นๆแทนนะครับ ก็สามารถทดแทนกันได้ ข้อที่5นะครับ ห้องพระที่ติดกับห้องนอนเนี่ยควรระวังเรื่องการวางเตียงหันปลายเท้าไปหาห้องพระนะครับ และในกรณีที่หันหัวเตียงไป ห้องพระเนี่ยต้องพิจารณาว่าตำแหน่งขององค์พระหรือโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยติดกับหัวเตียงหรือไม่ เพราะถ้าติดกันเมื่อนอนบนเตียงเนี่ยอาจจะได้รับอิทธิพลของธาตุไฟทำให้นอนไม่ค่อยหลับนั่นเองนะครับ ข้อที่6ครับคือห้องพระเนี่ยไม่ควรติดกับห้องน้ำเพราะตามหลักฮวงจุ้ยห้องน้ำจัดว่าเป็นธาตุน้ำส่วนห้องพระเป็นธาตุไฟนะครับ ซึ่งน้ำ จะพิฆาตไฟถ้ามีความจำเป็นจะต้องวางห้องพระติดกับห้องน้ำเนี่ยควรหาตู้มาพิงผนังที่ห้องน้ำแล้วก็หันพระไปในทิศทางอื่นนะครับมิเช่นนั้นความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเนี่ยจะลดลงนะครับเพราะถูกพลังของธาตุน้ำบั่นทอนได้นั่นเองนะครับข้อที่7ครับในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเชื่อว่าร้านค้าเนี่ยไม่ควรนำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้คนภายนอกเห็นนะครับเพราะจะมีคนแกล้งนำของสกปรกมาทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ในกรณีที่บ้านเล็กมีพื้นที่จำกัดเนี่ยสามารถเลือกจัดบูชาในจุดที่เหมาะสมนะครับโดยใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับหลักการที่ได้กล่าวไปด้านต้นนะครับซึ่งอีกอย่างหนึ่งการที่ไม่ควรนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไว้ให้คนภายนอกเห็นเนี่ยอันนี้เป็นในความเชื่อสมัยก่อนนะครับก็คือกันคนขโมยนะครับเพราะว่าอันนี้มีข่าวเยอะมากถ้าใครเคยดูนะครับหรืออยู่วงการพวกเนี้ยคือพระที่ไหนที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสวยเนี่ยที่อยู่ตามร้านค้ามักจะถูกขโมยข่าวเยอะมากครับใครไม่เชื่อไปอ่านดูได้เลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นความเชื่อของเรื่องการขโมยมากกว่าในทางฮวงจุ้ยเนาะ ส่วนการจัดบูชาพระเนี่ยได้มีการเน้นย้ำตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมดังต่อไปนี้นะครับข้อแรกก็คือไม่ควรตั้งในห้องนอนนะครับโดยเฉพาะคนที่มีคู่แล้วเนี่ยแต่ถ้าจำเป็นควรหาฉากอะไรมากั้นนะครับก็จะพอตั้งได้นะครับข้อที่2ครับไม่ควรตั้งหิ้งพระตรงบันไดหรือใต้บันไดนะครับข้อที่3ครับไม่ควรตั้งหิ้งพระที่อยู่ใต้คานข้อที่4ไม่ควรตั้งห้องพระหรือหิ้งพระที่อยู่ เหนือห้องน้ำนะครับข้อที่5ครับห้ามแขวนหิ้งพระ กับผนังห้องน้ำโดยเด็ดขาดนะครับ การตั้งองค์พระตามหลักฮวงจุ้ยนะครับเมื่อสามารถกำหนดตำแหน่งของห้องพระที่เหมาะสมได้แล้วนะครับการเลือกตำแหน่งพระพุทธรูปตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับโดยทิศที่เหมาะสมในการตั้งพระพุทธรูปเนี่ยก็คือทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกจะช่วยเสริมดวงชะตาได้มหาศาลนะครับแล้วก็นำโชคลาภมาสู่ผู้ที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับ ข้อที่1นะครับถ้าเราหันหน้าพระไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยหรือทิศอีสานเนี่ยทิศนี้เป็นทิศเศรษฐีครับหากประกอบงานทำมาหากินอะไรเนี่ยก็จะรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยนะครับ ทิศที่2นะครับคือทิศตะวันออกนะครับทิศนี้เป็นทิศของราชาจะประกอบการงานใดๆเนี่ยก็จะเจริญใหญ่โตสมความตั้งใจทุกประการเลยนะครับข้อที่3ครับเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับทิศนี้เป็นทิศปฐมซึ่งนับว่าไม่ค่อยเหมาะกับการตั้งสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทำอะไรเนี่ย ก็คือต้องเหนื่อยด้วยกายด้วยใจของตัวเองนะครับแค่พอมีพอใช้ทิศที่4นะครับก็คือการ ตั้งพระหันไปทางทิศใต้นะครับทิศนี้เนี่ยในภาษา โหราศาสตร์เขาเรียกว่าทิศจันทานนะครับทำอะไรเนี่ยก็จะติดขัดยากลำบากนะครับต้องลงแรงลงพลังงานลงเวลามากกว่าคนอื่นๆถึงจะได้ผลลัพธ์เท่ากันอย่างเช่นผลลัพธ์100เนี่ยปกติคนอื่นทำ100ได้100อย่างเงี้ยเราอาจจะต้องลงไปถึง150นะครับถึงจะได้ผลลัพธ์แค่100เดียวอะไรประมาณนี้ทำอะไรก็ไม่ค่อยคุ้มค่าประมาณนั้นนะครับทิศที่5นะครับทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับทิศนี้เป็นทิศ วิปฏิสารนะครับงานการที่ทำเนี่ยมักจะเดือดร้อนนะครับทำให้ส่งผลกระทบมาถึง คนในครอบครัวรวมถึงเพื่อนบ้านด้วย ทิศที่6นะครับเป็นทิศตะวันตกนะครับทิศนี้เนี่ยโอ้โหไม่ดีเลยอย่างมากเลยครับไม่ว่าจะทำสิ่งใดเนี่ยก็มักจะเกิดความลังเลไม่เป็นมงคลจะเกิดอันตรายร้ายแรงกับคนในบ้านควรหลีกเลี่ยงทิศนี้เด็ดขาดนะครับใช้คำว่าเด็ดขาดนะครับพระอย่าให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ ทิศที่7นะครับทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับเป็นทิศอุทธัจจะนะครับจะทำงานใดๆเนี่ยผลก็ไม่แน่นอนลวนเลมักจะไม่ค่อยได้ผลนะครับและทิศที่8เนี่ยคือทิศเหนือนะครับเป็นทิศมัชฌิมาปฏิปทานะครับทำงานใดเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอปานกลางไม่ดีไม่ร้าย นะครับซึ่ง บอกเลยว่า อยู่ที่ฝีมือของเราแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของทิศแล้วก็การบูชาพระนะครับดังนั้นเนี่ยก็ใครปฏิบัติได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นก็แล้วกันนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าการที่จะทำได้ทุกหลักทุกข้อเนี่ยพูดกันตรงๆว่า ต้องเป็นบ้านของเศรษฐีหรือคนที่พอมีฐานะแล้วแล้วก็ต้องวางแผนการสร้างนะครับมาก่อนซื้อด้วยนะครับมันถึงจะทำให้สมบูรณ์ได้ฉะนั้นเนี่ยผมบอกเสมอว่าถ้าคุณทำได้กี่ข้อคุณก็เอาแค่นั้นนะครับไม่จำเป็นต้องซีเรียสว่าต้องทำได้ทุกข้อต้องทำได้หมดนะครับก็ทำเท่าที่เราทำได้แล้วกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องเราครับสวัสดีครับ